เกียดที่เกียดคำนะตัวเกียดมัน
โอ้
อันนี้แม่
ร่อยเนื้อ
เกียดบางหนาวเกียด
เคี่ยวมะนาวเคี่ยวมะนาว
เที่ยวหนาว
เกียดบางหนาวหลายบ้านเรา
เคี่ยวมะนาวจานเลย เคี่ยวมะนาวเคี่ยวมะนาว
เกียดคำใหญ่นะ
บ้านอาจารย์กันหลาย
คือตัวใดวะ
บอกเกียดคำใหญ่บ่
วางเปล่าหมด
โอ้ยตัวผมมือคนไหน
อืม
เกี่ยวกับความหลังว่า
เขาเคยซื้ออยู่ตลาดเขาวงเขามาขายเกียดนั่งเกียดมะนาว
ผม ที่ก็มาทาง
ใหญ่แท้ว่ะ
แต่ผมมาแพ้กับเพื่อนหมูเพื่อนอย่าง มีผมมันน่าสิมาถามผม
เอาไปมามันมันจะคือ มันจะต้อง
ผมฮักแพงคนกับเพื่อนหมู
แต่ว่าได้นะมันมันจะคืออันนั้นบ่มันคือตันนะบ่
มีนิสัยไม่ดี
บอกมันมันคือเคี่ยวขย่องนี่เคี่ยวมะนาว
เข้ามาตั้งแต่
เออคือกระยอง
บอกอาจารย์เนี่ยไป
เออ
แต่มันแซ่บเลย
บอก
ขาเหลืองๆได้เนาะตัน
ขาเหลืองๆขายาว
โอ้โห
ขาเงาๆเหลือง
อาจารย์เพี้ยนไปทางอื่นแล้ว
ๆขายาว
คิวคิวคิวอยู่บ่ที่กันเนาะ
อาจารย์
ๆว้าวเฮ้ยมันสิคิวแต่เดี๋ยวนี้
ขี้ขย่องมัน
อาจารย์มันลง
เคี่ยวขย่องนะมันคิว
เขียวแล้วไม่คิว
แต่เคี่ยวมะนาวมันบ่ได้คิวเด้อ
เข้าลอกลอกออกมาน่ะ
จอจอไปเอา แม่ผมกูยังไม่มีอยู่
กระเป๋าหน้าตรง
ใส่
พริก
นั้น
หมดซ่อง
ก้อยส้ม
หญ้าเขานกผลึกไปเลย
เลย อย่างอีปะนี่
บ่มีเนาะ
มาของร้านน่ะร้านสมัยนะ
โอ้เขาโคคนต่ำเขา
ซื้อ
อืม
บ่ได้นี่ปานใดเนาะ
เป็นกอเป็นกอดิ
อืม
แต่ลกโอ้ยลกกับอะไรจะเกี่ยโป๊ะ
ลูกโดนไป
ง่ายอ่ะ
แซ่บแซ่บนัวนัว
ย่าย่าลก ย่าเขาเขาดำเลย
วาง
ซื้อใหม่นะ
โอ้ทงห้ามหญ้าเขานกอยู่แล้ว
พริกเอามาจากตลาดเนาะอาจารย์มันเอามาจากตลาดเนาะเดี๋ยวนี้เนาะ
ตะพ่นนะหน้าตะพ่นนั้น
อืม
เอาเบิ่งลองมั้ย
เขาจะทราบนะ สองมือพาไปลงหันนั่นโอ้ก่อข้าวอย่างนี้
เพชรอยู่พี่น้อง
จะพัดโอ้
เอาเผ็ดเอาเผ็ดเผ็ด
โอ้เผ็ดหลายมันบ่เป็นกิน
เข้าดำพระเข้าดำโอ้ยดำไปย่าดอกมันอยู่หันไปก่อไปก่อแต่ว่าให้ ว่าเขา
เจ้าไปเอาไอ้
หลายปีแล้วไปตามเขาบ่จักงานเขานก ครับยกพึ่ง
โอ้น้อยพี่น้องน้อยน้อย
ตามแล้วแล้วนำหลายเนาะ
ทำไงวะนี้
มันขึ้นมานี่แม่เอ้ยงานหมด
ฮะ
เดี๋ยวนี้หานกี้
หามองขัด
ที่สามก็เลยลงลกลกเป็ดเลย
สุดเหล้าก่อนพี่น้องเอ้ยเป็นอะไรว่ามันน้อยโพด
ซับเก้าเลยดิไม่ไผ่
พูดกับซ้ำโอ่งมือเฮานี่
นี่แต่คำว่าเศร้าล่ะท่าน เราขั้นหน้ากับพ่อเศร้าแล้ว
งาน เนาะงานน้ำไตเนาะ งานเขานก
เออ ครับถือขึ้นมาอีกแล้วบัดนี้นะ
โอ้ย
ก็ติดสาร
แบบนี้มีได้อันอันนี้ได้พี่น้องมันจะโกยแบบ
เพราะ
หน้าไม่แดง
โกยส้มอันนี้นะ
ลกลกกัน
โกยส้มครับโกยส้ม
ของอาจารย์ปฏิญาเส้นเนาะ
เดี๋ยวสักหน่อยเนาะครับเนาะ ถุงก็บ่มีขยำเลยเนาะ
เกิดตำหลังมากวันนี้นะ สอน
ของ
นั่น
ลกแล้ว
อาจารย์
นะถุงนี่
ล่ะเออคือลกกันคือ
เพื่อนั้น
มามา
ลก
นี่ที่มันร้อย
เขานี่ล่ะลกแฟนเรา
มาจัดอืม
กันนี้มาขึ้นนี่
อืม
รอบสองรอบสามจน
อัน มันเกิดบ่พ้องกัน
เซฟแน่จังหน่อยนะครับเนาะ
ที่บอกที่ให้บ่
เอา
ที่ทำ
เก็บนี่ออกก่อน
ปล่อย
เอามันเอาจอจะดีจะจด
ลกก็มีลงจากมือเรา
ให้พี่น้องคนเบิ่งว่า
ข้าวเข้า
เอาผี
เฮ็
อีลงก่อน
บ้ามานำ
ดแนวใดโกยส้ม
เจ้าจะหายคอย
เข้ามัน
อ่าเด้อก้อยส้มเด้อบัดนี้เด้อ
เขา ไปหารถอีกวันนะ
มากิน ข้าวเที่ยงนำกันเด้อบัดนี้
อูอาญะเพิ่นว่าหา อะอีหยังเนาะอาญะฮะบ่ฮู้แนวใด
ฮะ
อืมเข้ากันโลดได้เพิ่นน่ะ ที่ตันในเฮ็ดเนี่ยมันโอ้แน่นเท่าใด
แน่นติ๊ก
มันเหลืองไหม
อืม ก้อยส้ม
นั่งนั่งนั่ง
ก้อยเหนือส้ม ก้อยเนื้อส้มก้อยเนื้อส้มนี่
อืม
ทำมาเล่นกันแน่
จะแซ่บว่ะ
บ่แซ่บหรอก
จะลูกก็แรกล่าง
ตัดกับข้าวเจ้าหอนๆมันนี่เนาะ
ว้ายบ่ได้ได้ บ่เข้ากันต้องข้าวเหนียวข้าวเหนียว
ข้าวเหนียว
งามเลยแต่นี้ไม่ไปดูถูกมันเลย
อืม ข้าวเหนียวเนาะอืม ก้อยส้มมื้อนี้นะ
กูนี่ประดับไปที่
ยอดเพิ่นมาถ่ายเบิ่งว่าอิชิตันเฮ็ดหยังน้อมื้อนี้เพิ่นว่า
ไม่ซักพ่อ
ก้อย ย่างน่ะได้ครับบ่แม่นอันอันนี้เด้นี่ ย่างมัน สุกแน่บ่สุกแน่นะเฮิมๆนะเอาว่านะ เฮิมๆเป็นจั่งใดเบิ่งดูเป็นตากินอยู่บ่โอ้
อื ม จะกินโอ้โหสุดยอด
อืม
โอ้คือ
คืออยู่บ่ มึงลองชิมมึงดู
ชิมดูเอ้า
ไปเขาพอดีงาม
งามนี่ไหม
พอดีดีกว่ากระลัดครับ
อันนี้ไม้สองแผ่นแผ่น
อืม
เป็นมองพักผ่อนเพิ่น
อาจารย์
แซ่บแซ่บพี่น้อง
วัน
แซ่บแซ่บ
ทูที โฟ
เอา
ที่แผ่น
จังมาเนี่ย
นี่ทอด
ยังว่า
ทอดไหมนี่
ยำเข้มบ่
นี่พ่อผมไม่รีบที่ไหม
อืม เรื่องเรื่องมองย่างไปใส่
เพราะผม
นึกว่า
แต่ก็นี่
ย่างแล้วใส่เกลือไปใส่เนาะ
กล่าวมันก็แพ้
อืม
แบบฝรั่ง
โอ้พ่อยพ่อยพ่อย
ฮะ
นี่คนเอามาเนาะครับเนาะ
พ่อเราบ่
พอแล้วเบิ่งอ่ะ
ให้หาจานมาใส่
นี่
จานมาจานมา
วัน
โอ้ย
สูตรสุกเนาะครับสูตรสุก
เอาหนึ่ง
บอกกินดิบครับช่วงนี้นะ อิชิตันบอกว่าอิชิตันบอกว่าบอกกินบอกกิน
โง่ให้เป็นโรคอยู่
ดิบครับช่วงนี้นะกินสุก ถ้ากัดโลโคนมันมากนะครับ
เราข้าวแค่
จัดการเลยนะครับเนาะเอาเดี๋ยวมาคอยดูนะครับอิชิตันมันเฮ็ดจังได
กินเลย
ผู้ลังคนหรือว่ามันจืดเขาบอกฮะ แต่ผมตัก
บ่จืดแล้วมันบ่จืดแล้วนี่
อันที่ผมตักออกเนี่ยคือว่านะผมจะไปเฮ็ดน้ำซุปมันนั่นตัวนั้นนะ จะลวกอีก
เห็นมันกลายไปพุ่น
จะลวกอีกครั้งนึงเนาะให้มัน
อืม
ชุบไปเลยเนาะครับเนาะ
ใช่ใช่
ตัวนี้ที่น้ำต้มเฮานี่ก็ไว้ เป็นน้ำซุป
สูตรฮ้อนๆให้ไปสูตรเบา
เอ อ อือหือสูตรร้อนๆเลยเขาบอกว่า เอาติดจากหน่อยนะครับเนาะ เอาลงอีกเชื้อนึง น้องเลย โอ้
โอ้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 
เนี่ยดูแต่ละที
อู้อู้เขาบอกงูนะโอ้งูเนาะ
ที่ความไว้บนได้ค่ะ เมนูเรา
แซ่บแซ่บแซ่บ
โอ้โอ้ครับ
แซ่บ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 
เจ้าต้องไปสิ้นบุอย่าไปได้กับลูกเจ้าน่ะหลานเคย
โอ้ย อืม
จะไปเบิ่งโอ้ยบ่
เอาน้ำมันอ้อจะก้อนเพราะจะเฮ็ดน้ำ
เออเอาน้ำมันเนาะ
เออเอาน้ำเนาะ
จะไปเห็นเฮ็ดเป็นน้ำซุปเนาะครับเนาะ
เออ
น้ำซุปน้ำซุป
นั่นนี่ล่ะ
น้ำซุปโอ้ยเฮาไว้ได้เฮ็ดเป็นน้ำซุปอันนี้นะไอ้สูตร
เบิ่งกูกิน เออ มันก็คัก
ส้มที่ไอ้อันนี้เฮาก็
อืม
มาก้อยส้มบาด เนี่ย เบิ่งเอาพี่น้องไปจะกินอยู่บ่ผู้อัน
บ่จะ
ผู้ไทยบ้านพ้นไข่
เอา เอาใบพันไข่
บ้านพ้นไข่นะครับ
อย่าไปใช้กี
นี่
โอ
เบิด
มือนะครั้บ
ย
หลานเคยพ่อ
นี่เบิ่งดูนะครับ ยุอยู่บ้านยังไม่ได้ใส่ใบพังใบพักไปนะครับนะทรงนี้นะ
ไม่ได้ ได้อีบุญ โย่
อืม
หลานเคย
ใจเย็นใจเย็นได้โละผักก็เลยมันหมดสดนะครับต้องให้ผักมันสดสด ตอนนี้ต้องให้มันเย็น ที่ให้ออกมาเนี่ยนี่นี่ไงครับดูนะครับเบิ้งนะครับเด้ออืมที่จันจิ ขลุ่นให้เบิ้งว่าเป็นอะไรเป็นจะกินอยู่บ่พี่น้อง
เป็นจะกินอยู่
ถ้าบ่เป็นจะกินนี่
เททิมให้แมว
ซากเข้า
<laughs>
ป้าเลยได้นี่
เออเอาไปกินก็เททิมให้แมว
โอ้ยที่จันยังบ่ได้ลำไรเพราะปานนั้นได้ขี้คานเฮ็ดอยู่
อืม ให้หอน
เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดเมนูอีกเมนูหนึ่งนะครับเดี๋ยวมันก็อ่ะเอาทีแล้วมันฟูขึ้นมานะครับ
อืม อืม อ้าว
มันฟูขึ้นมาแล้วครับก็เอาอันนี้เข้าไปเลยครับนี่ใบ ใบอะไรวะใบมะกรูด
ใบมะกรูด อ้าว
โรยเข้าไปแล้วก็
หอม
หอม ต้นหอมเนาะ
ต้นหอม
ต้นหอมเฮา
เอา
ข้าวคั่ว
เอาข้าวโพดตัวใดล่ะ
อืม โอ้นี่ครับข้าวคั่วมันก็
เอา
โอ้หัวหน้าผมก็ตำก็จะกันไหนดอกกลุ่มเบิ้งแล้ว
<laughs>
เขากับโค้อีดีครับเหมือนเราเรียนดอก โอ้โห เอาแน่ๆเนาะบัตรนี่เนาะ
เอา
เอาอดเอาเนาะพี่น้องเนาะ
เอาเอาเลยเอาลงเลยเอาเลยเอาเลย
เอารถเนาะ ใจเห็นรถเนาะอืมพี่น้องเอ้ยปอดวะ
เออ คั่ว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 บุ
อืม้
ย
เอาละซ้ำนี้ละ แล้วก็พริก
เดี๋ยวพริก
โอ้พริก
เออพริกพริกเอามาอยู่
โอ้นี่ครับนี่พริกอยู่นี่ครับ
อืม
ไปซื้ออยู่ตลาดครับ อยู่นี่เนี่ยมันต้องอยู่ในในของตลาดอย่างเดียวครับ ที่ที่เขาเอ็นโคมาสดๆเลยเนาะโคมาสดๆเลย
อืม อ่า
ใส่น้อยใส่หลายเอาเข้าไปครับว่ามักความเผ็ดความแซ่บความนัวมันอยู่ใส
เดี๋ยว
อืมตักเข้าไปมองนี้มองเดียว
อืม เอา จัดไป
อืมอันนี้อย่าขาดเด้นี่ใส่หลายนะแซ่บหลายเขาบอกว่า
เออใส่หมดซองเลย
ให้เบิดช่องกับ
อย่าไปใส่หมดช่องนะ
อ้าว
ใส่สิบเบิ่งซะก่อน
โอ้ยอันนั้นผู้คัดนะครับเนาะ
หัวหลาน
ใส่ ใส่ลายกับแซ่บหลายเพิ่นว่า
อืมเอาแซ่บ
อืมอย่าไปใส่หมดนะบ่กัน
โอ้ย ก็ระบบคักกันเอ็นโคลนเส้น อันนี้มันเป็นแบบว่า ลาบ
ลาบ
อืม
ลาบเนื้อ
ว่าสิให้เฮ็ดลาบส้ม มันบ่มีมะนาวพี่น้องเห็นอะไร มีแต่มะกรูด มะนาวก็โอ้ยผู้ใดมีก็เอามาให้เด้อส่งมาให้สิตัดเด้อว่ามะนาวบ่ค่อยมีแถวนี้นะ มะนาวมันมีอยู่แต่ว่ามันบ่มีน้ำ
มะนาวมันมีน้ำยา
มะนาวนะเบิ่งดูนะมะนาวฮะ
น้ำยานะ
อืม
มะนาว
กูเจ้าสิตันมามื้อนี้ก็มาแบบ แบบฟ้าวไปฟ้าวมาแล้วก็ฟ้าวเมื่อเนาะ มาเฮ็ดเองให้เพิ่นกินเบิ่งว่าเป็นจังได แล้วก็ให้พี่น้องเบิ่งว่ามันสิแซ่บบ่แซ่บ โอ้ฟังเสียงคอเอาเนี่ยกว่า คักจะได้
เอา ซิมึงดู
ชิมมึงดู มือบี้หน้าหุ่นบ่ เป่า
อืม
แม่ในจอด
ใช่ เอาน้ำปลาเข้าไปอีก
ผู้ใดยังไม่ได้ตายนะอย่าลืม
<laughs>
ว่าหัวจะแตกแรกตับบอกพี่อีทเนี่ยเด้อมาเล่นแน่
อืม อืม
อื้อหือ บ่มีเลย บ่มีคำเสียเว้าเลยตอนนี้นะ ซาดลงคลองผม
โอ้ยสาดลงคลอง
อืมเป็นแต่ซาดอยู่พี่น้อง
บ่ใส่นี่บ่
โอ้ย อันนั้นมันอันนี้มัน สม
อืม
ตัวนั้นขม อือหือ นี่ นายจอด โอเคเลย โอเคมากเลย บดแซ่บบดเสือมาจิ้มมือพี่น้องเด้อ มาเจอกัน ตรงๆเลย เดี๋ยวเอาน้ำซุปก่อนจังไหม ค่อยร้องคอ น้ำซุปแต่ว่าเป็นน้ำซุปผีเด้อพี่น้องเด้อ น้ำซุปผี อันนี้นี่ละ มึงก็ได้
เออ
ลาบธรรมดา ลาบส้มลาบส้มว่ะ
เสร็จเรียบร้อยแล้ว
สีอย่างเดียว มะกรูดมันบ่มีเออมะนาวมันบ่ค่อยมีเนาะพี่น้องเนาะ
อ้าววันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ
เขาบอกเขาจะบอกว่ามึงจะกินทั้งอย่างเลยบอกว่า
<laughs> นี่แหละบรรยากาศจะสิละทุ่งไร่ทุ่งนา
เอาพอละ
นะ
คำนี้ก็ได้แล้วนี้เอาตัวนี้นะตัวนี้ตัวเด็ดเลยตัวนี้นะเอาใส่นี้กระบอกเอาใส่จานพวกนี้ก็ใส่กะละมัง
อ้าว ไอ้นี่ละเบิ้ง